จอห์นวิกเนี่ยมีการประกาศดาราเต็มไปหมดเลยครับ คีอานู รีฟมีไอ้ดอนนี่เยนมา มีรินะซาวายามะมาบิลสกากาดก็มีข่าวลือมาอีก คนหนึ่งอีกคนหนึ่งที่ confirm ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าลุงลอเรนซ์ฟิชเบิร์นจะมา confirm ทำไมนะฮะ เพราะตัวละครนี้เนี่ยภาคที่แล้วก็ก็จบพร้อมกันกับจอห์นวิกนะฮะ อยู่ในฉากสุดท้ายพร้อมกับจอห์นวิกอ่ะผมกำลังพูดถึงตัวละครบูเบอรี่คิงนะฮะบูเบอรี่คิงคือตัวละครเหมือนหัวหน้าพรรคกระยาจกอ่ะเออเหมือนหัวหน้าพรรคใต้ดิน ซึ่งภาคที่แล้วโดนไอ้มาร์คดาคาคอสเอาอีดาบฟันหน้าแหกหมดเลยครับเออโดยการสั่งของ The Adjudicator คืออีเจ๊ผมสั้นนะครับอีเจ๊โหดผมสั้นอะโคตรโหดเลย แล้วก็จัดการไปหลายคนเลย แล้วก็จัดการตัวละคร Bulbury King ไปด้วยนะฮะ ลอเรนซ์ฟิชเบิร์นออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่า Bulbury King ยังไม่ตาย แล้วจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ด้วย ที่สำคัญแกออกมาพูดถึงบทภาพยนตร์เรื่องจอห์นวิกสี่ครับ แล้วแกเล่าแบบนี้ครับ แกบอกว่าผมได้อ่านบทภาพยนตร์จอห์นวิกสี่แล้วครับ มันเจ๋งมากๆเลย เรื่องราวมันจะเกิดขึ้นในโลกใบเดียวกับหนังทั้งสามภาคก่อนหน้านั่นแหละ ซึ่งมันจะลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิม ในแง่กฎระเบียบของนักฆ่า และความสัมพันธ์ที่เขามีกับตัวละครตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าตัวละครของคุณวัตานาเบะเนี่ยมันมีทั้งหัวใจและจิตวิญญาณอยู่ในหนังเรื่องนี้ครับอารอดูก็แล้วกันนะครับว่า Bulbury King จะออกมาเป็นแบบไหน ถึงแม้จะไม่ได้กลับมาใน The Matrix อ่าแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้กลับมาในหนังคีอานู รีฟอีกเรื่องหนึ่งอย่างจอห์นวิกนะฮะ ก็ยังดีนะครับอ้าวรอดูแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมว่าทุกคนจ้องไปที่ดอนนี่เยนแหละอยากรู้ว่าดอนนี่เยนมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเอารอดูครับไหนๆก็พูดถึงจอห์นวิกไปแล้วนะฮะลองมาดูความเป็นไปได้หน่อยไหมครับว่าจอห์นวิกภาคที่สี่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้อะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างในหนังภาคนี้เอาแบบนี้ก่อนครับอันดับแรกดูก่อนว่าในจอห์นวิกตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงสามเนี่ยตอนนี้เหลือใครในเรื่องบ้างตัวละครที่เหลืออยู่ก็มีวินสตันนะฮะผู้จัดการคอนติเนนทัลสาขาใหญ่ที่จอห์นวิกไปใช้บริการบ่อยๆรวมทั้งผู้ช่วยแกก็คือชารอนนะฮะที่อยู่ในโรงแรมเดียวกัน The Elder นี่คือฝั่งของ High Table นะฮะ The Elder เป็น Head of High Table ก็ยังอยู่นะฮะ The Adjudicator ก็ยังอยู่นะฮะยังไม่ตายคือไอ้มาร์คดาคอสอาจจะตายไป Bulbury King ถึงจะหน้าแหกขนาดนี้แต่ก็ยังอยู่นะครับโซเฟียฮาริเบอรี่ยังอยู่ครับอีกตัวละครหนึ่งก็คือ Director ยังอยู่แล้วก็หมอก็ยังอยู่นะฮะทั้งหมดนี้จะถูกใช้งานยังไงแล้วมีความเป็นไปได้ที่หนังเรื่องจอห์นวิกสี่เนี่ยจะลงเอยได้ทิศทางไหนบ้างเนี่ยมันมีทฤษฎีของแฟนๆจอห์นวิกที่เขาพูดเอาไว้ครับจะหยิบมาเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าเขาเดาว่ายังไงบ้างอันดับแรกสิ่งที่เขาเดากันเอาไว้เนี่ยก็คือพวก High Table น่าจะปรากฏตัวมากยิ่งขึ้นครับตอนนี้เนี่ยพวก High Table ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะมี The Director Anjelica Huston นะฮะแล้วก็ The Adjudicator นะฮะแล้วก็ The Elder หัวหน้าใหญ่เปิดตัวมาแล้ว เราน่าจะได้เห็นโครงสร้างของ High Table มากกว่านี้ครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย The Elder เนี่ยสำคัญ เพราะว่าจอห์นวิกตอนภาค สาม เนี่ย แกไปตัดนิ้วนะครับ แกมันจะจบทุกอย่างและแกเพื่อที่จะไปต่อให้ได้เนี่ย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปต่อแล้วทุกอย่างก็วุ่นวายไปกว่าเดิม ฉะนั้นถ้าจอห์นวิกอยากจะจบเนี่ย ผมว่าฆ่าแค่ Adjudicator หรือว่า High Table คนอื่นเนี่ย ยังไงก็ไม่จบครับ ตราบใดที่ Elder ซึ่งเป็น Head of High Table ยังอยู่ ดังนั้นผมว่าเจตนาของจอห์นวิกสองภาคที่เหลือเนี่ย สุดท้ายแล้วถ้าจะจบเรื่องราวทั้งหมดให้ได้เนี่ย ผมว่าต้องบุกไปทะเลทรายอีกรอบหนึ่งครับ คือยังไงก็ต้องตัดหัวไอ้ The Elder ให้ได้แหละ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย จอห์นวิกจะบุกไปทำลาย High Table เนี่ย สงครามน่าจะเกิดครับ แต่ถ้ามันเกิดจริงเนี่ย มันไม่น่าจะลงเอยได้แบบเดิม ลงเอยแบบเดิมคืออะไร ลงเอยแบบจอห์นวิกลุยเดี่ยวนะครับ ไม่น่าจะไหวแล้วครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่าภาคที่แล้วเนี่ย ตอนที่ High Table ส่งคนมาบุก Continental เนี่ย จอห์นวิกก็ไม่ได้ลุยเดี่ยวแล้วนะครับ จอห์นวิกก็ได้พวกของวินสตันเนี่ยช่วยไว้ ก็มีวินสตันกับลูกน้องแกสองคน ซึ่งก็เก่งชิบหายเลยนะฮะ ก็เอาอยู่อ่ะ เพราะว่า Continental มันวางระบบเอาไว้ดี แต่สุดท้ายเนี่ย ถ้าจะบอกว่าวินสตัน โซเฟีย โบเวอรี่คิงจะร่วมมือกับจอห์นวิกเพื่อ fight back ฆ่า The Elder เนี่ย ก็เป็นไปได้ แต่มันต้องย้อนกลับไปดูครับว่าตอนจบอ่ะอย่าลืมครับว่าวินสตันเป็นคนยิงไอ้จอห์นวิกนะครับ ตกตึกนะ ต่อหน้าต่อตา The Adjudicator นะ เพื่อที่จะฟอกมลทินให้กับตัว Continental เองอ่ะดังนั้นก็ต้องกลับมาเดากันใหม่ครับว่าตกลงวินสตันกับจอห์นวิกอ่ะที่ยิงกันแล้วร่วงลงมาแล้วจอห์นวิกหายไปน่ะรู้กันหรือไม่รู้กันจอห์นวิกโชคดีรอด หรือว่าวางแผนกับวินสตันเอาไว้แล้วว่าน้าน้ายิงผมนะ ผมจะร่วงแล้วผมจะได้หายไปน้าจะยิงให้โดนหนักแล้วกันเดี๋ยวตายห่า รู้กันหรือไม่รู้กัน ถ้ารู้กันผมว่าเรื่องเป็นอีกแบบ ถ้าไม่รู้กันเขาแตกกันจริงๆวินสตันกับจอห์นวิกแตกกันจริงๆ ก็น่าจะกลายเป็นอีกแบบครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ย สงครามระหว่างไอ้ฝั่งจอห์นวิกกับฝั่งไฮเทเบิลยังไงก็เลี่ยงไม่ได้ครับ แต่มันจะลงเอยตรงไหน ผู้กำกับแชทสไตเฮลสกี้จะหาทางให้เรื่องทั้งหมดมันจบแบบสมบูรณ์แบบ แบบที่ไม่เหลือตะกอนว่าภารกิจการสางแค้นครั้งนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้อีกแล้วเนี่ย มันมีแค่ สอง ทางครับ คือถ้าฝั่งจอห์นวิกชนะก็ต้องมีการสูญเสียครับ แล้วถ้าเรามองจากตัวละครที่มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้เนี่ย ผมว่าวินสตันกับโบเวอรี่คิงน่าเป็นห่วงครับ ถ้าต้องตายนะ ถ้าเป็นคนเขียนบทแล้วต้องเอา สี่ ตัวตอนนี้มันจะมี สาม ตัวหลักๆ แล้วก็ลูกน้องวินสตันอีกคนหนึ่งนะครับ ที่น่าจะมีโอกาสช่วยจอห์นวิกได้ โซเฟียผมว่าเขาไม่น่าให้ตาย เพราะว่าเฮลลี่เบอรี่คือโบเวอรี่คิงเนี่ยตายห่าแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องตาย จะตายช่วยตายไม่ช่วยตายทรยศไม่รู้แหละ แต่ตายแน่ๆวินสตันถ้าสุดท้ายแล้วในทีมจอห์นวิกจะต้องงอกไปจนหมด แล้วเหลือจอห์นวิกคนเดียวเพื่อไปเด็ดหัวเอลเดอร์เนี่ย ผมว่าวินสตันก็อาจจะตาย หรือยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ต่อให้เอลเดอร์ตายนะครับ ต่อให้ High Table ล่มสลายจริงเนี่ย ผมว่าจบสวยที่สุดเนี่ย จอห์นวิกก็อาจจะตายแหละ เป็นไปได้สูงมาก อันนี้เขาเดากันเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันดูเป็นรอยทางเดียวระหว่างจอห์นวิกกับตัวละคร Maximus Decimus Meridius ของ Russell Crowe ใน Gladiator ฉันสู้มานานเพื่อความแค้นที่เคยเกิดขึ้น เพื่อที่จะเดินทางไปจนถึงหัวมันให้ได้ฉันเด็ดหัวมันได้สำเร็จนะ ถึงฉันจะตายก็ตาม เพราะการตายไม่ทรมานเท่าการอยู่ จอห์นวิกจบทุกอย่างได้ สุดท้ายก็ต้องมาอยู่คนเดียวอยู่ดีนะครับ หมาก็ไม่มีแล้วนะ มีไอ้หมาตัวใหม่ที่เป็นหมาบูลด็อกนั่นน่ะ เจนวันเทปเปิดพวกนั้นไม่เกี่ยวอะดังนั้นถ้าตายก็อยู่บ้านคนเดียวครับ ถ้าจอห์นวิกตายเนี่ย สามารถดีไซน์ฉากคุณจำตอนรัสเซลโครตายได้ไหมฮะ Gladiator แกตายปุ๊บแกกลับไปลูบหญ้ากลับไปเจอเมียนะครับ ตายแล้วได้เจอนะครับ ดังนั้นแล้วมันก็น่าคิดครับ มันก็น่าคิด แต่ก็อีกนั่นแหละ ถ้าจบแบบนั้นก็เชย จบแบบนั้นก็ดู landing สวยดู smooth ดูเบา ดูไม่เป็นจอห์นวิกว่าให้มันฆ่าให้หมดแล้วก็ชนะจบ แล้วก็จอห์นวิกก็เฮอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นก็เป็นไปได้นะฮะอารอดูก็แล้วกันนะครับ นี่คือความเป็นไปได้จากสิ่งที่ยังมีอยู่ทั้งหมดนะครับ ของภาพยนตร์เรื่องจอห์นวิกดอนนี่เยนอ่าดอนนี่เยนถ้าเป็นเพื่อนจริงอ่าถ้าเป็นเพื่อน ถ้าดอนนี่เยนเป็นเพื่อนจริงก็กลับมาได้ก็ก็มาช่วยได้แต่ว่าคุณเห็นชิรุตอิมเวไหม Star Wars เออพระเอกตายไม่เชยนะฮะพระเอกตายเยอะฮะไม่รอดก็ตายนะครับมันไม่มีเชยไม่เชยฮะมันตายได้แต่มันจะตายแบบไหนมากกว่าผมว่านะมันจะเอายังไงมันมันเลยเถิดมาป่านี้แล้วอ่ะมันไปไกลมากแล้วครับมันจะรอดอยู่อีกเหรอ มันจะผ่านทุกอย่างได้ขนาดนี้เลยเหรอผมไม่แน่ใจว่ะไม่ใช่ตื่นขึ้นมาอยู่ในแมทริกอย่างนั้นนะฮะแล้วไปเชื่อมกับแมทริกสี่จะโอ้โหมึงเอาไปเลยร้อยแต้ม <laughs> และนั่นคือเรื่องราวของจอห์นวิกเท่าที่มีล่าสุดครับ